สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มีเวลานะคะ ก็เลยจะมาทำอีกหนึ่งวิดีโอนะ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับยาทาเล็บ เพราะว่าวันนี้เนี่ยแสงมันแบบไม่ค่อยดีสาลี่ก็เลยไม่ค่อยได้อยากรีวิวเครื่องสำอางอะไรมากมาย เพราะว่ารีวิวไปแล้วสีแสงอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้สีเพี้ยนได้นะคะ ก็จะมาคุยในเรื่องของยาทาเล็บคิดว่าน่าจะโอเคแหละนะ เป็นยาทาเล็บโซนเอเชียค่ะ โซนที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นเกาหลีนะคะ หรือญี่ปุ่นแล้วก็มีของประเทศไทยด้วยนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างสลี่จะเริ่มต้นจากแบรนด์ที่ค่อนข้างโปรดละกันเป็นแบรนด์ Skin Food ซึ่งเป็นของเกาหลีเนาะจะเริ่มจากตัวที่โปรดมากๆเลย แล้วก็เห็นบ่อยๆในวิดีโอ Favorite ของสลี่นะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่น Pedicure ตัวนี้ นะคะ สีที่สลี่โชว์ให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างจะ ดีที่สุดในรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวสลี่กำลังจะบอกเบอร์ว่าเบอร์อะไร เบอร์ที่สลี่กำลังพูดถึงอยู่นี้เป็นเบอร์หนึ่งค่ะ ชื่อรุ่นเต็มๆนะคะก็คือ Skin Food Pedicure Sparkle นะคะ เป็นตัวที่ทาง่ายนะคะ ในรุ่นเนี่ยจะ อันนี้เป็นขวดลักษณะเก่าจะเป็นทรงแบบนี้ ขวดรุ่นใหม่ ลักษณะใหม่จะเป็นทรงแบบนี้ค่ะ จะมีตัวโค้งเว้าขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูทองแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวสลี่จะบอกให้ว่าเป็นเบอร์อะไรนะคะ เบอร์ที่สลี่โชว์ให้ดูเนี่ยเป็นเบอร์เก้าแล้วก็ อีกเบอร์หนึ่งที่สลี่มีเนี่ยเป็นเบอร์สิบเอ็ดซึ่งเป็นสีขาว แบบนี้เลยนะคะ จริงๆตั้งใจเนี่ยซื้อสีขาวมาทาตอนช่วงซัมเมอร์เพราะว่าตอนซัมเมอร์หน้าร้อนเนี่ยยาทาเล็บสีขาวเขาจะอินกัน แต่ว่าสีขาวด้านหรือสีขาวครีมมันทาค่อนข้างยากสลี่ก็มองว่าเอ๊ะสีขาว metallic หรือว่าสีขาวที่แบบเป็น shimmer อย่างเงี้ยมันทา มันอาจจะทาง่าย เพราะว่าเบอร์หนึ่งที่สลี่มีเนี่ยมันเป็นยาทาเล็บที่ทาง่ายมาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีปัญหาทาแล้วแบบเป็นเส้นทาแล้วแบบไม่สม่ำเสมอสลี่แนะนำนะรุ่นนี้ของ Skin Food นะคะ แล้วก็แนะนำเบอร์หนึ่งด้วย เพราะเดี๋ยวสลี่กำลังจะบอกว่าทำไม ไอ้เบอร์เดี๋ยวนะ เบอร์เก้าที่สลี่ซื้อมาเนี่ยมันโอเคค่ะ แต่สลี่ก็ยังมองว่าเนื้อเบอร์หนึ่งอ่ะดีกว่า เป็นเนื้อที่แบบทาง่ายแล้วก็ถ้าพูดในเรื่องของเนื้อนะคะ แล้วก็ถ้าพูดในเรื่องของสีสลี่ก็ว่าเบอร์หนึ่งอ่ะยังสวยกว่า เพราะว่าสีเบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นสีบรอนซ์ที่แบบว่าเล่นแสงได้ดีมาก แล้วก็บรอนซ์กำลังดี คือไม่ส้มจนเกินไป ไม่ทองจนเกินไป ทาแล้วนิ้วมือนิ้วเท้าสว่างขึ้นสวยมากๆ ตัวที่ผิดหวังมากเลยก็คือตัวสีขาวอันนี้เนื้อแบบว่า เนื้อแย่มาก เนื้อจับกันเป็น ปึกๆอะค่ะ เออสลี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน อุ้ยเปิดไม่ออกแล้วจะเปิดมาให้ดูเนื้อนิดนึง เอาเป็นว่าเนื้อสีขาวเนี่ยทำให้ผิดหวังมากๆเลยทั้งๆที่เป็นรุ่นเดียวกัน อันนี้เป็นข้อยืนยันกับสิ่งที่สาลี่พูดบ่อยๆว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันลักษณะเนื้อแบบเดียวกันคนละสีเนี่ย ความดีความเลวมันก็ต่างกันได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ารุ่นนี้นะ แล้วเพื่อนๆอยากจะซื้อรุ่นนี้ของ Skin Food นะ รุ่น Pedicure Sparkle เนี่ยสลี่แนะนำอย่างมากเบอร์หนึ่ง แล้วก็ขวดนี้เนี่ยเป็นขวดที่สองของสลี่แล้ว การซื้อยาทาเล็บขวดที่สองนี่มันต้อง Amazing มากๆเลยใช่ไหม อันนี้เป็นขวดที่สองแล้วนะคะก็สมัยก่อนเนี่ยสลี่มีสีเขียวแล้วก็มีสีควันบุหรี่ ซึ่งรุ่นก่อนน่ะสลี่ว่าเนื้อมันดีกว่า เนื้อมันดีกว่าเจ้าตัวรุ่นใหม่ที่อยู่ในแพ็กเกจแบบเนี้ย เห็นปะแพ็กเกจมันจะไม่เหมือนกันอะ เออนะสลี่ว่าเนื้อรุ่นก่อนๆน่ะดีกว่า ไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนคุณสมบัติเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า แต่ว่าแนะนำเบอร์หนึ่งนะคะถัดมาของ Skin Food เหมือนกัน อันนี้ราคาย่อมเยาวกว่าหน่อย เจ้าตัว Pedicure Sparkle เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ สองร้อย สองร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ว่าอันนี้คือราคาไทยที่ซื้อที่ช็อปนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ชื่อรุ่นของเขาคือ Skin Food Nail Vista นะคะ ลักษณะขวดเก่าและขวดใหม่ ขวดสีแดงๆนี่จะเป็นขวดเก่านะคะ ขวดสีแบบนี้จะเป็นขวดแบบใหม่นะคะสลี่มีอยู่ด้วยกันสองเบอร์ก็คือเบอร์สีแดงนี่เบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็สี คล้ายๆบรอนซ์บรอนซ์เนี่ยสีหกหนึ่งสองนะคะ เป็นลักษณะ shimmer shimmer แบบนี้ถ้าพูดถึงความวาวและความเงาสลี่ว่ารุ่น Pedicure Sparkle เนี่ยเงากว่ารุ่นนี้เยอะเลยนะ แต่ว่าราคามันก็แพงกว่าเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวสลี่จะเทียบสีบรอนซ์อันนี้ให้ดูแล้วกันระหว่างสองสีนี้ เห็นไหมที่สลี่พูดอะว่าสีเบอร์หนึ่งของ Pedicure Sparkle เนี่ยมันบรอนซ์กำลังดีไม่ เข้มจนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป ในขณะที่เจ้าตัวนี้มันบรอนซ์น้ำตาลจ๋าเลย ซึ่งเวลาทาไปแล้วอ่ะมันทำให้ มือดำสีผิวของสลี่นะมันทำให้มือดำหรือว่าเท้าดำขึ้น ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนขาวสลี่แนะนำเจ้าตัวนี้มันจะดู contrast ตัดกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ลองดูใครเป็นคนขาวสลี่แนะนำเบอร์นี้บอกเบอร์อีกทีหกหนึ่งสองนะคะ แต่ถ้าให้เลือกนะจริงๆนะสลี่ไม่ค่อยได้หยิบสองตัวนี้มาทาเท่าไหร่ เพราะทาแล้วมันก็แบบยังรู้สึกแบบด้านๆอยู่นะคะ อาจจะต้องใช้ top coat ดีๆ มาตบให้มันดูวาวขึ้นให้มันดูแบบ ดูชัดขึ้นดูเนื้อสีชัดขึ้น แต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยทาไปแล้วมันแบบ มันชัดมาเลยอะตัว shimmer ตัวเกรดอะไรมันชัดมาเลยนะคะ ทีนี้มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็น Skin Food เหมือนกัน รุ่นนี้เนี่ยเป็น Fruit Drink Nail เป็นลักษณะแบบนี้ สีขาวอีกเหมือนกัน ออกเป็นขาวครีม มีอมชมพูนิดๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยสาลี่ก็ตั้งใจซื้อมาทาตอนที่ซัมเมอร์เหมือนกันนั่นแหละนะคะ ซึ่งเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นคนละรุ่นนะ รุ่นนี้เนี่ยเป็น Fruit Drink Nail นะคะ ยาทาเล็บรุ่นนี้ของ Skin Food นะ จริงๆแล้วสาลี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ทาไปแล้วมันแบบเนื้อมันค่อนข้างจะบางค่ะ สีมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อย่างสีขาวขุ่นๆครีมๆแบบนี้นะคะ ทาจริงๆแล้วต้องทาประมาณ สามถึงสี่ รอบเลยนะ เพื่อที่จะให้ได้สีเหมือนในขวดลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งมันแห้งช้าด้วยอะไรด้วยสาลี่ก็ไม่ค่อยจะแนะนำแล้วก็ตัวสาลี่เองก็ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ด้วยนะคะ ทีนี้มาถึง Skin Food ที่แบบว่าเป็นลูกเล่นหน้าตาแบบนี้บ้างนะคะ เป็นคล้ายๆกับ top coat แล้วก็เป็น glitter ใหญ่ๆแบบนี้มั่งสาลี่จะเริ่มจากสองตัวนี้ก่อนละกัน ไม่แน่ใจสองตัวนี้ยังมีขายอยู่ไหมสาลี่ก็ซื้อนานแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นลูกกลมๆเล็กๆน่ารักแบบนี้ขวดกระจุ้งกระจิ้งแบบนี้แต่แพงอยู่เหมือนกันนะสาลี่จำได้ว่ารุ่นนี้ค่อนข้างแพง ชื่อรุ่นของเขาเนี่ย Skin Food Party Tox Nail น่าจะใช่นะคะ เบอร์ที่สาลี่มีเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์นี้ เบอร์ที่เป็น glitter สีเงินเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น glitter กลมๆด้วย เป็นแบบคล้ายๆหกเหลี่ยมอะค่ะ แล้วเป็นทั้งใหญ่และเล็ก รุ่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็น glitter สีชมพูทองนะคะ แล้วก็เป็น glitter เล็กอย่างเดียว เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สองตัวนี้ก็สาลี่ไม่ได้หยิบมาใช้บ่อยนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเห็นในขวดเนี่ย ความเงาความ shine อะไรของมันเนี่ย ค่อนข้างจะสวย ค่อนข้างจะวาวทีเดียว เป็น glitter ที่ค่อนข้างจะวาวเมื่อดูจากในขวดนะ แต่พอเวลาที่ทาไปแล้วเนี่ย เนื้อ glitter มันค่อนข้างจะบาง มันต้องทาย้ำๆ จริงๆทาย้ำๆประมาณ สี่ห้ารอบอะน่าจะสวย แต่ว่าเวลาที่มันแห้งแล้วอะค่ะ มันดูไม่วาวเหมือนในขวด เออ นะ ก็เลยไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ จริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆทา top coat ทับก็ไม่น่าจะมีปัญหา มันก็จะเพิ่มความวาวขึ้นมาให้อีกนิดนึงนะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็สาลี่เฉยๆ ไม่ค่อยได้แนะนำเท่าไหร่นะคะ มาถึงอีกตัวหนึ่งเป็นตัว Skin Food Nail Vista Alpha ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่น Limited Edition นะ นะคะ อันนี้สาลี่ซื้อตามร้านหิ้วเอาค่ะ เป็น top coat ที่น่ารักมากเลยนะคะ เป็นตัวสีส้มๆ ขาวๆ ปนกัน นะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม เป็นหกเหลี่ยม แล้วก็เป็นแบบเส้นๆยาวๆนะสาลี่ทาเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนทาทับสีทาเล็บที่แบบเป็นสีชมพูเมทัลลิกเนี่ย แล้วก็พอทาอันนี้ทับไปมันเหมือนแบบเป็นชมพูสายรุ้งห้อยต้นคริสต์มาสเลยนะคะ ก็เออใช่แหละรุ่นนี้รู้สึกว่าเขาจะออกมาช่วงหน้าหนาว แล้วก็เป็นแบบคริสต์มาสคอลเลกชันอะไรประมาณนั้นนะคะ ชอบชอบเจ้าตัวนี้มากเลย ถ้าเพื่อนๆยังหาซื้อได้ตามเว็บไซต์อื่นๆสาลี่ว่าน่าจะลองดูนะคะ เอามาทาทับกับยาทาเล็บที่เพื่อนๆมีมันได้เอฟเฟกต์ใหม่ๆ แบบน่ารักดี อันเนี้ยแนะนำนะคะ ตัว top coat อีกอันนึงเนี่ยของ Skin Food ที่สาลี่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เป็น Nail Vista Crystal Pearl Top Coat นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ เป็น top coat ใสๆ แต่ว่าตัวเดี๋ยวสาลี่จะเขย่าให้ดูนะคะ ตัว shimmer ของเขาเนี่ย เป็น shimmer สีมุกๆ ประมาณนั้นนะคะ ละเอียดมากๆเลย ประมาณนี้นะคะ มันทาทับยาทาเล็บสีครีมที่เพื่อนๆมีมันก็จะกลายเป็นยาทาเล็บสี metallic ประมาณนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ top coat อารมณ์นั้นก็ลองดู top coat ตัวนี้ของ Skin Food นะคะ แต่ว่าสาลี่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ เพราะว่าถ้าเกิดสาลี่อยากได้สีครีมก็จะทาสีครีมไปเลย อยากได้สี metallic ก็จะทาสี metallic ไปเลย แบรนด์ Skin Food ก็มีเท่านี้นะคะ ตัวที่สาลี่แนะนำเป็นอย่างมากเลยก็คือเจ้าตัวนี้ตัว Pedicure Sparkle เบอร์หนึ่งนะคะ ให้ดูอีกทีเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกอันนึงที่สาลี่แนะนำมากเลย แต่ว่าอาจจะหายากนิดนึง ยังไงรบกวน search หาตามเว็บไซต์ละกัน ก็คือเจ้าตัวนี้ Skin Food Nail Vista Alpha ค่ะ เป็นลักษณะอันนี้ อันนี้คือสองตัวที่แบบว่าแนะนำมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะไปเช็คซื้อยาทาเล็บของ Skin Food นะคะ ทีนี้ผ่านมามาถึงยาทาเล็บของแบรนด์เกาหลีอีกยี่ห้อหนึ่ง ชื่อยี่ห้อว่า The Face Shop คิดว่าตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่ากำลังจะ re-promote เอาแบบโปรโมทแบรนด์ขึ้นมาให้ดังอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ตอนนี้เนี่ยสลี่ได้มานานแล้วจะพูดถึงอันนี้ก่อน ซึ่งเป็นตัวที่เขาเลิกผลิตแล้วแต่ว่า <laughs> เป็นสีที่โปรดมากๆเลย ชื่อว่า Nail Color ตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์ หกศูนย์สี่ นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ความพิเศษของเขาสลี่ว่ามันอยู่ที่สีเนี่ยแหละ เป็นสี Midnight Blue ที่มีความ metallic นิดๆ ไม่เยอะจนเกินไปสลี่ชอบหยิบมาทาเวลาอยากได้ลุคแบบเป็นเด็กแนว เหมือนแบบทาเล็บสีดำ แต่จริงๆก็คือไม่ได้ดำเลย เป็นแบบออกแนว Midnight Blue อะไรเงี้ยค่ะ ยิ่งเวลาโดนแสงเนี่ย มันจะเห็นสีน้ำเงินค่อนข้างชัด แต่ว่าเวลาที่แบบอยู่หลบแสงอะ่ะ มันก็จะคล้ายๆกับสีดำๆทึบๆอะไรอย่างเงี้ย เออสลี่ชอบลูกเล่นของเขาจริงๆ ยาทาเล็บสีนี้ยี่ห้ออื่นๆก็น่าจะมีนะสลี่ว่า แต่ว่าสลี่แนะนำนะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากทาเล็บสีดำแต่ว่าเฮ้ยมันจะเหมาะกับเราไหม ลองซื้อสีประมาณนี้ค่ะ โทนแบบน้ำเงินเข้ม เขียวเข้ม กึ่งๆจะดำแต่ไม่ดำไปเลย เพราะว่าอายุอานามอย่างเราไปทาเล็บสีดำมันก็จะดูพังจนเกินไปใช่ไหมนะ แต่ว่าลองสีโทนประมาณนี้มันน่าจะเข้ากับอายุของเราได้มากกว่าอายุของเรานี่ก็คือ สามสิบ อัพอะไรประมาณนี้นะคะ ลองดูนะ ทีนี้อีกตัวหนึ่งของ The Face Shop เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยเป็น บี อาร์ แปดศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็น top coat ที่แบบ มีด้วยกันอยู่หลายสี ตัว shimmer ของเขาอะค่ะ เกรด shimmer ของเขาเนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายสีเลย แล้วก็ทุกๆครั้งที่สลี่เห็นอันเนี้ยจะนึกถึงต้นคริสต์มาส <laughs> เพราะว่ามันเหมือนแบบต้นคริสต์มาสที่แบบประดับสีรุ้ง ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน สีทอง สีแดง สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง top coat ที่น่าสนใจนะ ถ้าเพื่อนๆอยาก จะเพิ่มลูกเล่นให้กับยาทาเล็บที่มีอยู่แล้วนะคะ จริงๆถ้าเกิดนำสองตัวนี้มาทาคู่กันเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เรียกจุดสนใจได้ไม่น้อยทีเดียวนะคะสำหรับเนื้อของยาทาเล็บยี่ห้อนี้นะคะ เท่าที่สลี่เคยลองสลี่เคยลองสีแบบพาสเทลสีครีมอะไรแบบเนี้ย ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ จริงๆสี metallic น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า แล้วก็ตัว top coat อันนี้สลี่ก็คิดว่าเป็นเป็นเนื้อที่ดีตัวหนึ่งเหมือนกัน ลองดูค่ะถ้าผ่านไปที่ร้านของ The Face Shop นะคะ อีกอันนึงเนี่ยเป็นของญี่ปุ่นนะคะ เป็นของ Majolica Majorca ที่สลี่มีอยู่ด้วยกันสองอันนะคะ สีที่สลี่มีเนี่ยสีเทาๆออกฟ้าๆหน่อยๆเนี่ยจะเป็นสี เก้าเจ็ดหนึ่ง ซึ่งเป็นสีรู้สึกจะเป็น Limited Edition แล้วก็ขวดสีชมพูเนี่ยจะเป็น พี อาร์ สี่สี่สี่ ซึ่งสีชมพูเนี่ยเป็นตัวที่คล้ายๆกับ crack nail อะค่ะ เวลาทาไปแล้วเนี่ยมันจะแตกๆ สลี่ชอบเอามาทาคู่กันกับเจ้าตัวนี้ ตัว Skin Food Pedicure เบอร์หนึ่งเนี่ยค่ะ เวลาทาไปแล้วเนี่ยมันจะแตกใช่ไหมคะ สีชมพูมันจะแตกเป็นร่องๆ แล้วไอ้ตรงร่องของเรามันจะเป็นสีทองทอง metallic bronze bronze แบบเนี้ยเออมันเป็นคู่สีที่แบบใช้ด้วยกันแล้วค่อนข้างจะสวยทีเดียว ลองดูถ้าเกิดว่าใครมีตัวนี้ แล้วก็ใครมีตัวนี้อยู่แล้ว ลองทาคู่กัน มันจะได้ลุคที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะคะ อันนี้พูดถึงอันนี้กันบ้าง อันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสีโปรดของสลี่เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาได้ตามช็อปต่างๆเนี่ยซื้อเลยนะคะ เพราะว่าราคาก็ไม่แพงขวดละร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้สีนี้เนี่ยสลี่ชอบทาเวลาที่ใส่เสื้อยีน มันจะทำให้แบบไม่รู้ดิ มันทำให้ดูเล็บเด่นชัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะ่ะ เออเป็น trick นะ ถ้าสีซื้อสีโทนประมาณนี้แล้วลองเอาไป match กับกางเกงยีนเสื้อยีนอ่ะ มันจะทำให้เล็บของเราดูสวยขึ้นดูเด่นชัดขึ้น มาถึงโซนยาทาเล็บของทางไทยบ้างนะคะสลี่จะเริ่มต้นจากแบรนด์ที่สลี่ค่อนข้างจะโปรดมากเหมือนกัน คือสลี่น่ะยาทาเล็บอะไม่จำเป็นต้องราคาถูกหรือราคาแพง ถ้าเกิดว่าสีสวย ชอบถูกใจก็ซื้อไม่ใช่แบบจะบ้าซื้อแต่ยาทาเล็บราคาแพงนะคะ อันนี้เป็นสามขวดร้อยเป็นสีที่สลี่ชื่นชอบแล้วก็อยากจะเอามาแนะนำกันนะคะ เป็นยี่ห้อของโซ Zoda นะคะสามขวดร้อยหาซื้อได้ตามตลาดนัดทั่วไปสลี่ว่าสีแรกที่สลี่กำลังจะพูดถึงคือสีที่สลี่ทาอยู่บนนิ้วมือของสลี่อันนี้แล้วเป็นสีที่แบบโปรดมากเวลานึกถึงสีม่วงมอฟนะคะก็จะทาสีนี้ซึ่งเป็นสีลักษณะเดียวกันกับพวก โอ พี ไอ อ่ะทำออกมาบ่อยมากเลยสีประมาณนี้ใครอยากได้สีโทน โอ พี ไอ แล้วก็ราคาถูกสามขวดร้อยสลี่แนะนำสีนี้คือสี เอ็ม สิบหก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเป็นลักษณะแบบนี้ เอ็ม สิบหก ซึ่งขวดที่สลี่มีเนี่ยมันค่อนข้างจะนานแล้วแหละแล้วยาทาเล็บยี่ห้อนี้เนี่ยมันถูกสามขวดร้อยนะคะแต่ว่าเวลาทิ้งไว้นานๆเนื้อมันอาจจะแบบจับกันเป็นก้อนๆได้ก็ต้องเขย่านิดนึงหรือไม่ก็แบบทิ้งไปเลยไปซื้อขวดใหม่มาทาดีกว่าอันนี้เท่าที่ดูจากขวดเนี่ยนะคะเป็นผู้ผลิตที่อยู่ชลบุรีฉะนั้นผลิตที่เมืองไทยนะคะอีกสีหนึ่งที่อยากจะแนะนำกันก็คือ เอ็ม เจ็ดสิบสอง เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ก็มีนานแล้วเหมือนกันนะคะเนื้อมันก็จะ จับจับกันแล้วเดี๋ยวหลังจากวิดีโอนี้สลี่ก็จะ ทิ้งแล้วแหละนะคะแล้วถ้าเกิดว่าอยากได้ใหม่ก็แค่เดินไปซื้อเพราะมันแบบซื้อง่ายสามขวดร้อยอย่างที่บอกนะอันนี้ เอ็ม สิบหก แล้วก็อันนี้ เอ็ม เจ็ดสิบสอง เป็นสีที่แนะนำอีกสีหนึ่งซึ่งเป็นสีที่สลี่ซื้อซ้ำนะคะซื้อซ้ำก็หมายความว่ามันสวยอันเก่าเนี่ยเนื้อมันจับกันเป็นก้อนสลี่ก็ทิ้งไปแล้วแล้วก็ไปซื้อขวดใหม่มาสีนี้คือ เอ็ม ห้าสิบสี่ ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นสีนูดคือชอบสีประมาณนี้สังเกตได้ลิปสติกก็จะซื้อสีประมาณนี้ยาทาเล็บก็จะซื้อสีประมาณนี้นะคะก็เอาเป็นว่าแนะนำอีกหนึ่งขวด เอ็ม ห้าสิบสี่ นะคะตัวนี้ทาออกมาแล้วดีตัวนี้เนี่ยสลี่ซื้อมาได้ไม่นานเนื้อสียังดีอยู่นะคะก็จะเก็บเจ้าตัวนี้ไว้แต่ว่าสองตัวนี้ต้องโยนทิ้งแล้วแหละนะคะอีกสีหนึ่งเนี่ยเป็นสี เอ็ม หกสิบสี่ ซึ่งมันเหมือนจะเป็นสีแบบเหลืองๆขาวๆดูไม่น่าทาลักษณะแบบนี้แต่เวลาทาออกมาแล้วน่ารักมากเป็นสีขาวอมเหลืองเหลืองอมขาวประมาณนี้ค่ะเป็นสีพาสเทลแต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องทาประมาณสามรอบสีถึงจะแบบเห็นชัดขึ้นสลี่ทานี้แล้วแบบเล็บมันดูน่ารักดีมีคนชมด้วยนะคะ เนื้อสีของยี่ห้อนี้ Zoda เนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะถูกนะคะจริงๆซื้อมาใหม่ๆเนี่ยทาง่ายแปรงอะไรก็ดีแต่ว่าพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มทายากแล้วก็เป็นเส้นๆง่ายขึ้นนะคะแต่ก็อย่างที่บอกอ่ะมันถูกหาซื้อง่ายถ้าเกิดว่า มันจับกันเป็นก้อนหรือว่ามันเริ่มทาแล้วเป็นเส้นๆก็ทิ้งไปแล้วก็ไปซื้อขวดใหม่ง่ายดีนะคะ อันนี้เป็นสีสีที่สลี่แนะนำนะคะ มาถึงอีกแบรนด์หนึ่งอันเนี้ยสลี่ไม่แน่ใจว่ามีขายที่ไหนบ้าง ชื่อยี่ห้อว่า Candy นะคะ แล้วก็สลี่ได้มาตอนนั้นเขามาตั้งบูธที่ห้างแถวบ้านก็เลยซื้อมา สองสีนี้เป็นสีที่สลี่ชอบมาก แล้วก็เก็บเอาไว้ด้วย อันนี้ก็เหมือนกันเป็นสามขวดร้อยเหมือนกัน สีชมพูเนี่ยเป็นเบอร์ เอ็ม สิบเก้า แล้วก็สีเขียวเนี่ยเป็น เอ็ม สามสิบเก้า เนื้อสีเนี่ยเป็นเนื้อสีที่ดี แต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือตัวแปรงสลี่ไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนแปรงบ้างหรือยัง เพราะว่าแปรงมันเนี่ยเป็นแปรงที่แบบหัวบานอะเป็นแปรงลักษณะหัวบาน แล้วมัน control ค่อนข้างยากนะคะ จริงๆแล้วเนื้อสีดีมาก แต่ว่าแปรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่สลี่ชอบสองสีนี้ก็เลยยังเก็บเอาไว้อยู่ สีชมพูเนี่ยมันเป็นชมพูแบบกำลังดี ไม่แบบจ๋าจนเกินไป เป็นชมพูอมนมกำลังดีค่ะ แล้วก็สีอันนี้เป็นสีชาเขียว <laughs> ก็เลยชอบนะคะ เป็นสีทาเล็บแบบ เขียวอมนมอะไรประมาณนี้ก็เลยชอบยังเก็บไว้อยู่เผื่อวันไหนแบบอยากทาขึ้นมา มาดูอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งเป็นยาทาเล็บยี่ห้อ BSC ค่ะ เป็นยาทาเล็บคุณภาพดีราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทประมาณนั้นสลี่มีอยู่ด้วยกันสองสีแล้วก็เป็นสีที่จะมาแนะนำกันก็คือสีชมพูเนี่ยชื่อเบอร์ก็คือเบอร์ พี สาม นะคะ แล้วก็สีฟ้าฟ้ามิ้นมิ้นอันเนี้ยเบอร์ก็คือเบอร์ จี บี นะคะ มาเริ่มจากสีฟ้าอันนี้ก่อนสลี่ว่าถ้าใครที่ชอบออกโทนมิ้นท์นะคะ น่าจะชอบอันนี้ เพราะว่ามันเป็นสี เกือบเกือบจะมิ้นท์แต่ก็ยังฟ้าอยู่ แล้วก็มี shimmer ละเอียดละเอียดสีเงินอยู่ในตัวเนื้อ ส่วนอันนี้ที่สลี่ซื้อมาเนี่ย สีชมพู พี สาม เนี่ย เพราะว่ามันเป็น dupe ของยาทาเล็บ Chanel Spring จำไม่ได้ว่าปีไหน แต่ว่าปีนั้นเนี่ยสลี่เห็นยาทาเล็บของ Chanel แล้วแบบสวยมาก แต่แบบแพงมากด้วย ก็เลยแบบทาที่เล็บ แล้วก็ไปเดินหาว่า เอ๊ะ มันมีสีไหนที่แบบใกล้เคียง ตัวนี้ใกล้เคียงสุดนะคะ เป็นสีชมพู แบบนี้ โทนสปริงเลยแหละ โทนแบบดอกไม้บานเลยแหละ อ่ะ ก็เอามาแนะนำกัน เป็นยาทาเล็บเนื้อดีอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ทีนี้มาถึงสามตัวสุดท้าย สามตัวสุดท้ายเนี่ยยี่ห้อ ยี่ห้อ Nails Workshop ซึ่งเป็นยาทาเล็บที่ ซื้อได้ที่ร้านเสื้อผ้า เอ ทู แซด Workshop นะคะ มีไม่เยอะ ร้านมีไม่เยอะ สาลี่ไม่แน่ใจยังวางขายอยู่ด้วยหรือเปล่า ตัวนี้ราคา ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งขวด ไม่แนะนำ เพราะว่าซื้อมาแล้วก็เนื้อสีมันจาง อย่างเช่น เนื้อสีสองอันเนี้ยสีชมพูกับสีนูดเนี่ยค่ะ มันเป็นเนื้อสีที่จางๆ จะต้องทาประมาณสามรอบอัพถึงจะแบบปกปิดพื้นเล็บ แล้วก็ถึงจะแบบสีได้ความเด่นชัดอ่ะ อันนี้ไม่แนะนำนะ ส่วนสี glitter glitter อันนี้ก็ ดูเหมือนจะสวยแต่เวลาทาออกมาแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำห้าสิบบาท มันถูกก็จริงแต่ว่ามันไม่ค่อยดีก็ผ่านผ่านไปเดินผ่านไปแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นยาทาเล็บโซนเอเชีย แล้วก็ค่อนข้างจะ random มีหลาย ๆ แบรนด์อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Skin Food นะคะ The Face Shop แล้วก็ Majorica แบรนด์ไทย แบรนด์ BSC เนี่ย random อยู่ด้วยกัน หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะสำหรับยาทาเล็บราคาไม่ค่อยสูงมากนะคะ ส่วนใครที่เป็นแฟนยาทาเล็บ โอ พี ไอ หรือว่าเป็นแฟนยาทาเล็บฝั่ง ยู เค อังกฤษอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เดี๋ยววันหลังสาลี่มีเวลาจะมาทำวิดีโอแบบนี้ให้ดูอีกนะคะ วันนี้สาลี่ไปแล้ว เจอกันเทปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย